I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
ครับ จากช่องรถขุดโคกนาอุดรสอนทำ YouTube และแฟนเพจนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่งานทอยนะครับ วันนี้พระเอกของเราก็คือเจ้า เค เอส นี่ครับ เค เอส หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ตัวนี้เป็นไอ F หลังนะครับ แล้วก็มีสโลกลางนะครับ ตัวนี้ เครื่องเราเพิ่งทำมาใหม่นะครับ ทำมา สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ตัวนี้เพิ่งฟิตเครื่องมาใหม่ หรือชุดใหญ่นะครับ ก็ ตัวนี้คันนี้เราว่าจะขายนะครับ ว่าจะขายว่าจะหา รถที่มัน รถประกอบนะครับ ที่มันมีแอร์นะครับ แล้วก็ รถที่ อาจจะต้องการเพิ่มความแรงขึ้นอีกอีกหน่อยนะครับ อาจจะมองหาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หรือ สองร้อย แรง หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ บางครั้งเวลาหน้าแล้งนะครับ งานมันเยอะนะครับ ก็คืองานเราจะวิ่งไม่ทันนะครับ บางครั้งมันก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับ รถตามสภาพรถเก่าครับ อาจจะมี อันนู่นนิดอันนี้หน่อยนะครับ บางครั้งเรางานเราเร่งงานเรารอไม่ได้นะครับ เราก็อาจจะต้องหา รถที่มัน สภาพที่มัน สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็น ตัวแรงในตำนานนะครับ ตัวนี้ ก็ ก็ถือว่างานก็ใช้ได้นะครับ งานก็คือว่า รถคันนี้นะครับ ก็ใช้งานอยู่ตลอดนะครับ ก็คือถ้าขายไม่ได้เราก็จะใช้งานไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็ผมก็ใช้อยู่ประจำอยู่ ตอนนี้ก็ แล้วเราก็เพิ่งทำเครื่องมาด้วยนะครับ ก็ มาแล้วครับนี่ ใส่ก็ใส่แบบเต็มๆเลยนะครับ ตัวนี้ กระบะ กระบะตัวนี้สามเมตรแปดนะครับ กว้างสองเมตรสิบห้า ยาวสามเมตรแปดนะครับ ตัวนี้ ใส่แบบเต็มๆเลย แผงข้างนี่ น่าจะสูง สูงนะครับ ใส่เต็มๆนี่ก็มีถึงหกคิวนะครับนี่ ห้าคิวกว่าถึงหกคิวเลย ที่ใส่มา อย่างว่านะครับ ถ้า ไม่แบกแล้วจะแดกอะไรนะครับ อย่างแบบที่เขาว่านะครับ ก็คือถ้าใส่น้อยเนี่ย คนก็ไม่ค่อยอยากจะจ้างนะครับ นี่ครับ ถือว่า ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ผมก็ใช้อยู่ประจำ ก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ คันนี้ ก็วันหนึ่ง ถ้างานทอยเนี่ย ห้าร้อยไม่หมดนะครับ ถ้างานขายอาจจะกินสักเจ็ดร้อยนะครับ หก หกร้อยถึงเจ็ดร้อยนะครับ ก็วิ่งได้สักสิบห้าถึงยี่สิบเที่ยวนะครับ หมดน้ำมันอยู่หกเจ็ดร้อย แปดร้อยนะครับ ก็เหลืออยู่นะครับ ก็ตัวนี้ก็ งานลอกนานะครับ เราจะลอกนา ใส่ งานทอยนะครับ วิ่งใกล้ๆนะครับ ก็ลูกค้าจ้างแล้วก็จ้างอีกนะครับ ลูกค้าบอกคุ้มมากเลยจ้างรถทีมงานเรา ก็โครงการหน้าก็ยังมีโครงการอยู่นะครับ เห็นว่าเจ้าของเขาว่าเขาจะขุดบ่อ บ่อแล้วก็ถมทำที่ทำเล้าไก่อะไรทุกอย่างนะครับ ก็ต้องรอให้น้ำลดก่อนนะครับ พอดีว่าในนามีน้ำนะครับ น้ำก็ยังไม่ลด
ใจมันร้อน
มาอีกเที่ยวแล้วครับ
คอยซับ
ก็ใส่แบบ เต็มๆนะครับ เจ้าของงานเห็นแล้วก็ พอใจนะครับ ก็ลูกค้าอยู่ได้เราก็อยู่ได้นะครับ ก็คือ ให้มันวินวินทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวนี้เป็นเที่ยว สองร้อยสี่สิบ นะครับ พร้อมดัน ก็แล้วก็จะมีวิ่ง วิ่งแบบว่า วิ่งไปบ้านอีกนะครับ ก็ตัวนั้นก็จะคิดแยกอีกราคาหนึ่งนะครับ เจ้าของที่เจ้าของงานนี่บอกว่าคุ้มนะครับ ได้ทั้งนาได้ทั้งถมที่นะครับ ได้สองอย่างนะครับ เรียกว่า ทูอินวันเลยครับ ใส่มา เทออกมานี่โอ้ กองนี่ ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ รถคันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใช้ ก็มีสโลกลางนะครับ ขึ้นบ่ออะไรนี่สบายมากเลย เรียกว่าถ้าร้อยเก้าห้าขึ้นได้ตัวนี้ก็ขึ้นได้นะครับ ลุยหนืดลอยอะไรนี่สบาย
เพิ่นเริ่มได้เงินแล้ว
ตัวนี้มันยังไม่ได้ยิงสโลนะครับเนี่ย
แต่ก่อนเฮ็ดลงซื่อๆบ่ได้เอาเข้าซองรับเงินนะ
ไม่ได้ใส่สโลคือถอยถอยเกียร์ธรรมดานะครับ
บัดนี้พูดเพิ่นหัวก็ได้เดือนกว่าๆหนึงผู้ติดตามเพิ่นเริ่มมีสินะผู้ติดตามได้ยอดวิวมันได้มันก็เริ่มได้เงิน
ก็ใส่แบบอย่างนี้นะครับ แบบแบกแบกเลยครับ สนใจรถคันนี้ก็ ติดต่อที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ
คอยเฮ็ดเอา
หรือว่าจะติดต่อเรื่องงาน ให้เราประเมินหน้างานให้ หรือว่าจะสอบถามเรื่องงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่นะครับ ถ้างานเล็กเราก็ใช้รถเล็กนะครับ ถ้างานใหญ่เราก็มี ทีมงานพันธมิตรของเรานะครับ สามารถ ทำให้ท่านได้นะครับ งานเล็กงานใหญ่ก็ไว้ใจทีมงานเราได้นะครับ ก็ติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ไว้ได้เลยนะครับ